สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ เรื่องของ การแจกแจงความถี่ นะครับ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องของการแจกแจงความถี่สัมพัทธ์ ร้อยละความถี่สัมพัทธ์ ความถี่สะสมสัมพัทธ์แล้วก็ร้อยละความถี่สะสมสัมพัทธ์นะครับแต่ก่อนอื่นครับเราลองมาดู ตัวอย่างที่เราเคยเรียนมานะครับ ตัวอย่างในข้อนี้นี่คือ ผลสำรวจของการใช้อินเทอร์เน็ตของนักเรียน 50 คนใน 1 สัปดาห์นะครับ ตามตารางเราจะเห็นว่า มีอันตรภาคชั้นนะครับมีความถี่ แล้วก็มีความถี่สะสม นะครับซึ่งถ้าถามว่าการเล่นอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ 39 ชั่วโมงแต่ไม่ถึง 60 ชั่วโมงในสัปดาห์เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวน นักเรียนทั้งหมดนะครับ ซึ่ง มากกว่า 39 ก็คือชั้นนี้ ไม่ถึง 60 ก็คือชั้นนี้ นะครับมีกี่คนแล้วก็เอาพวกนี้มารวมกัน นะครับ มีได้ว่าเป็น8 บวก 11 เป็น 19 19 บวก 5 เป็น 24 24 บวกอีก 9 เป็น 33 ซึ่งเราจะเอา 33 เนี่ยไปคิดเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมดนะครับก็ เราจะทำการหาร้อยละนะครับ 33 ส่วนด้วย 50 แล้วก็คูณด้วย 100อันนี้ตัดทอน2 2 ก็จะได้ออกมาคือ 66% นะครับ 66% ซึ่งในเรื่องนี้ เราสามารถ ใช้ความรู้ของ การแจกแจงความถี่สัมพัทธ์เข้ามาช่วยในการหา เรื่องของเปอร์เซ็นต์เรื่องหาของร้อยละทั้งหลาย ได้นะครับซึ่ง ความถี่สัมพัทธ์ ก็คือ ค่าที่เนี่ยอัตราส่วนระหว่างความถี่ของค่านั้น หรือชั้นนั้น กับผลรวมของความถี่ก็คือเอาความถี่ในชั้นนั้นหารด้วย ผลรวมทั้งหมด ซึ่งอย่างเมื่อกี้ ก็คือความถี่ในชั้นที่เราต้องการครับ ชั้นนี้ ถึงชั้นนี้ ความถี่ที่เราต้องการโทษครับความถี่ที่เราต้องการชั้นนี้ถึงชั้นนี้ เอาความถี่มารวมกัน ได้33ส่วนด้วยความถี่ทั้งหมดก็คือ50นะครับ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณ100ก็ประมาณนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าความถี่ สัมพัทธ์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างใน ข้อเดิมนี้ ตารางที่เราแจกแจงความถี่ เราได้ออกมาแล้วตามนี้ ซึ่งเราจะหาความถี่สัมพัทธ์ ของทุกๆชั้นนะครับ เราก็เอาความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนทั้งหมดก็คือ 7 หารด้วย 50 นะครับ เราก็จะได้ออกมาคือ 0.14 อันนี้เขาเรียกว่าความถี่สัมพัทธ์ เราจะทำแบบนี้ในทุกๆบรรทัดทุกๆอันตภาคชั้น อย่างอันตภาคชั้นที่2นะครับ 35 ถึง 39 เราก็จะเอาเลข 6 ความถี่มี 6 หารด้วย 50 หารออกมาก็จะได้ออกมาคือ 0.12 โอเคไหมครับทำแบบนี้ทุกชั้นเลยครับชั้นถัดไปก็เอา8หาร 50 11 หาร 50 5 หาร 50 9 หาร 50 4 หาร 50 ก็จะออกมาเป็นความถี่สัมพัทธ์ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราลองไล่ดูเนาะ เห็นไหมก็เอามาหารกันนะครับ หารกัน จนสุดท้ายแบบนี้ ทีนี้ สมบัติที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องของความถี่สัมพัทธ์ก็คือว่าถ้าเราหาออกมาแล้ว ผลรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็น1ครับ ต้องรวมได้1ถ้านักเรียนทำออกมาแล้วแล้วรวมไม่ได้1แปลว่านักเรียนทำ ผิดสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวไหนก็ไม่รู้ เห็นไหม ต่อมาครับ เรื่องถัดไปคือร้อยละความถี่สัมพัทธ์ ร้อยละก็คือการเอาไปคูณ100 เพราะฉะนั้นเราได้ความถี่สัมพัทธ์มา ให้เราเอาความถี่สัมพัทธ์เนี่ยไปคูณ100 มันจะกลายเป็นร้อยละความถี่สัมพัทธ์ จากตัวอย่างนี้ เห็นไหมครับ 0.14 เอาไปคูณ100 ก็จะกลายเป็น 14 ทุกบรรทัดทำเหมือนกันหมด ในเรื่องของร้อยละความถี่สัมพัทธ์ ก็คือเอาไปคูณ100 ให้หมดเลย เอาความถี่สัมพัทธ์เนี่ยไปคูณ100นะ 0.12 คูณ100 ได้ 12 0.16 คูณ100 ได้ 16 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายครับ ถ้าเราลองรวมผลรวมของ ร้อยละความถี่สัมพัทธ์ เราจะได้ออกมาคือ 100 พอดี ตามนี้ เห็นไหมครับ เรื่องถัดไปครับ เรื่องของความถี่สะสมสัมพัทธ์ ความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คืออัตราส่วนระหว่างความถี่สะสมของค่านั้น หรืออันตภาคชั้นนั้น กับผลรวมของความถี่ทั้งหมด ก็อธิบายง่ายครับ เมื่อเราได้ตารางออกมา เรามีความถี่แล้ว อันดับแรกให้เราหาความถี่สะสมก่อน ครับ ความถี่สะสมคือการเอาความถี่มารวมบวกกันไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตัวนี้ ความถี่เป็น 7 อาจจะได้เป็น 7 ความถี่ให้2เป็น 6 เอามารวมกับ 7 เมื่อกี้ที่ได้ ก็จะกลายเป็น 13 ชั้นถัดมามีอีก 8 ก็รวมกับ 13 ที่ได้ กลายเป็น 21 แบบนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ รวมไปเรื่อยๆ บรรทัดสุดท้ายก็คือจำนวนทั้งหมดนั่นเองเพราะว่าเรารวมค่อยๆรวมทีละตัวทีละตัวเนาะ จนสุดท้าย นะครับต่อไปความถี่สะสมสัมพัทธ์ทำเหมือนกับความถี่สัมพัทธ์เมื่อกี้คือการเอาความถี่สะสมในชั้นนั้น หารด้วยจำนวนทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่างข้อแรกบรรทัดแรกความถี่สะสมในชั้นนี้คือ7หารด้วย50ก็ได้ออกมาคือ 0.14 เห็นไหมครับ ชั้นถัดไปครับ ความถี่สะสม คือ13เอา13เนี่ยไปหารด้วย50แบบนี้ เห็นไหมครับก็จะได้ความถี่สะสมสัมพัทธ์ในชั้นที่2คือ 0.26 นะเราก็จะทำแบบนี้ ทุกบรรทัดนะครับเอา21มาหาร50ก็จะได้ออกมาคือ 0.42 เห็นไหมครับ ทำไปเรื่อยๆครับจนถึงบรรทัดสุดท้าย ทำไปเรื่อย เนาะหารด้วยจำนวนไปเรื่อยๆบรรทัดสุดท้ายครับจะกลายเป็น50หาร50เท่ากับ1เนาะเพราะฉะนั้นความถี่สะสมสัมพัทธ์บรรทัดสุดท้ายจะต้องเป็น1ต่อไปเราอยากทำให้เป็นร้อยละความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็แค่เอาความถี่สะสมสัมพัทธ์ที่ได้เนี่ยไปคูณด้วย100ครับ คูณ100ก็ได้ตามนี้ โอเคเนาะเพราะนั้นพอทุกตัวคูณได้100บรรทัดสุดท้ายมันจะกลายเป็น100พอดีเพราะนี่คือความถี่สะสม สัมพัทธ์ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้ มีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ 2.5 เรื่องของความถี่สะสมสัมพัทธ์ความถี่สัมพัทธ์ร้อยละความถี่สัมพัทธ์ ประมาณนี้ร้อยละความถี่สะสมสัมพัทธ์ทุกตัวเนาะนักเรียนก็ลองทำดูนะครับไม่ยากไม่ยากก็แค่ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสรุปอีกรอบหนึ่งการหาความถี่สัมพัทธ์ให้เอาความถี่ในชั้นนั้นหารด้วยจำนวนทั้งหมด การหาร้อยละความถี่สัมพัทธ์ก็ให้เอาความถี่สัมพัทธ์ไปคูณ100ส่วนความถี่สะสมสัมพัทธ์อันดับแรกต้องหาความถี่สะสมก่อน พอได้ความถี่สะสมของแต่ละชั้นปุ๊บ อยากได้คำว่าสัมพัทธ์ให้เอาไปหารจำนวนทั้งหมด เนาะมันจะได้เป็น7หาร50 13หาร50เนี่ย21หาร50บรรทัดสุดท้ายพอเราได้มามันก็จะเป็น50หาร50เท่ากับ1 ต่อไปถ้าเราอยากได้คำว่าร้อยละความถี่สัมพัทธ์ก็ให้เอาความถี่สะสมสัมพัทธ์นะครับสวัสดีร้อยละความถี่สะสมสัมพัทธ์ ก็ให้เอาความถี่สะสมสัมพัทธ์เนี่ยไปคูณ100เนาะคูณ100มันจะได้ออกมาว่า ได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า มีนักเรียน ที่ใช้อินเทอร์เน็ต น้อยกว่า40ชั่วโมงคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็น้อยกว่า40ชั่วโมงคือ2ชั้นนี้นะครับน้อยกว่า40ชั่วโมงคือ2ชั้นนี้เพราะฉะนั้นเราสามารถ ดูตรงนี้ได้7บวก6ก็13หรือดูความถี่สะสมได้เลย นะเป็น13แล้วก็จากตารางเนี้ยเราจะสามารถรู้ได้เลยว่ามีเท่าไหร่ก็คือเราคิดร้อยละความถี่สะสมสัมพัทธ์มาแล้ว ออกมาคือ26ก็แปลว่ามีอยู่ 26% หรือร้อยละ26ของนักเรียนทั้งหมด เนาะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวนี้ลองทำแบบฝึกหัดดู 2.5 ไม่ยาก โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคาบหน้าต่อนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ